บันทึกความทรงจำเที่ยวญี่ปุ่นด้วยตัวเองคนเดียวครั้งที่สามตอนอายุห้าสิบสี่ปี ทริปญี่ปุ่น สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง แปด เมษายน สองห้าห้าแปด หรือปี สองศูนย์หนึ่งห้า อี พี ที่แปด Tsurugaoka Hachimangu Shrine Kamakura ค่ะ อี พี ที่แปด นี้ยังคงเป็นวันที่หกของทริปนะคะ ซึ่งป้าเนี่ยนั่งรถจากตรงฮาเซไดระมาลงที่สถานีคามาคุระค่ะ แล้วก็ออกมาด้านหน้าเพื่อจะไปเที่ยวอีกส่วนหนึ่งของคามาคุระ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยป้ายังไม่เคยมาเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ป้าจะมาเดินฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าป้าจะไปที่ Tsurugaoka Hachimangu Shrine ค่ะ แล้วก็จะผ่านถนน ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นถนนคนเดินนะคะ มีย่านช้อปปิ้งเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ รถที่จะเดินทางกลับคามาคุระมาแล้วนะคะ ตรงนี้คือสถานีฮาเซะค่ะ เราก็กลับทางเดิม นี่ค่ะ นี่ค่ะ สถานีฮาเซะนะคะ
終点でございます。
สถานีหน้าคือคามาคุระนะคะ
横須賀線ご利用の方はお乗り換えです。お出口は左側です。
จากฮาเซะมาคามาคุระก็ประมาณสองป้าย สองถึงสามป้ายเนี่ยค่ะ
ご乗車お疲れ様でした。
ทางรถไฟเขาอยู่ติดบ้านเลยนะคะเนี่ย
お忘れ物などございませんよう、
แต่ว่าเป็น local สาย local electric line ก็จะวิ่งไม่
左側に。
ไม่ไม่ได้เร็วมากนะคะ จากสถานีคามาคุระเดี๋ยวป้าลงไปป้าก็จะพาไปเที่ยวศาลเจ้า
まもなく鎌倉終点でございます。横須賀線ご利用の方はお乗り換えです。
ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองคามาคุระนี้นะคะ
お忘れ物のないようありがとうございました。
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราออกด้านนี้เลยค่ะ อ้าว ออกไปด้วยกันเลย
ありがとうございました。
ค่ะ
終点鎌倉
รถไฟนี่เขาจะเข้าทางออกทางนะคะ
鎌倉です。お忘れ物ございませんようご注意ください。
อย่างเราออก ทางนี้ฝั่งนู้นก็จะเป็นทางขึ้นค่ะ
横須賀線はお乗り換えです。
เดี๋ยวเดินออกกันเลยนะคะ จากสถานีคามาคุระข้างหน้านะคะ ป้าก็เดินมาทางขวามือนะคะ ก็จะผ่านหอนาฬิกาตรงนี้นะคะ เพื่อจะไปที่นี่เลยค่ะ ตามป้ามานะคะ นี่ค่ะ Tsurugaoka Hachimangu Shrine เดินไปอีก แปดร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองคามาคุระนะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีโคมันชิโดริ Street นะคะ เดี๋ยวไปดูว่าถนนตรงนั้นมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ มี คามาคุระ grilled sausage นะคะ เป็น domestic ham and sausage นะคะ ระหว่างทางเดินนะคะ ก็จะเห็นต้นซากุระ สวยงาม นี่ค่ะ เดินลอดไปทางนี้นะคะ ต้นซากุระใหญ่ นะคะ ซากุระใหญ่ พอเดินลอดจากมาจาก อุโมงค์ตรงนี้นะคะ ก็ได้เจอเป็นเวิ้งใหญ่แล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถบัส เดี๋ยวเราจะมาดู แผนที่ตรงนี้นะคะ Welcome to Kamakura ตอนนี้เราเดินมาจนเจอเสาโทริอิ สีแดงใหญ่ จาก เสาโทริอิใหญ่นี้นะคะ ถนนนี้เป็นถนนคนเดินมีร้านค้ามากมายนะคะ เดี๋ยวป้าจะเดินเข้าไป จากถนนสายนี้นะคะ ที่มีเสาโทริอิอยู่ด้านหน้านะคะ เข้ามาทางด้านนี้เลยค่ะ ก็ตรงเข้ามานะคะ เดินตรงไปจนสุดทางนะคะ แล้วเลี้ยวขวาแล้วก็จะเจอศาลเจ้านะคะ ตอนนี้ สองข้างทางเนี่ย คนจะมาเดินจับจ่ายใช้สอยมาหารับประทานอาหารนะคะ ตรงย่านนี้เยอะแยะเลยค่ะ การเดินทางมาเที่ยวคนเดียวนะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ มันก็ให้ความเพลิดเพลินไปได้ ในหลายๆรูปแบบนะคะ เพลิดเพลินเจริญตาไปทุกอย่าง แล้วก็ได้สัมผัส ชีวิตของคน ของของคนของประเทศนั้นๆนะคะ ซึ่ง ถ้าเราจะมาคนเดียวเราก็ต้องเลือกประเทศนะคะ ที่ดูแล้ว เราสามารถจะ ดูแลตัวเองได้นะคะ นี่ค่ะข้างหน้านี้นี่เป็น shopping town เลย นะคะ นี่ นะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ทางเดินก็จะเล็กลง ผู้คนก็จะเยอะขึ้น ตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะคะ ก็มาเดินเล่นกัน นี่ค่ะ มีขนม ท้องถิ่น นี่เป็นกระเป๋าที่ทำจากผ้านะคะ แล้วก็ แล้วก็เอามาผูกนะคะ เขาจะมีวิธีผูกหลายแบบ ไอศครีมจากส้ม มีร้าน ขายผักสมุนไพร ป้าชมพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ โอ้เจอร้านขายดังโงะค่ะ และเป็นหน้าซากุระด้วย หมายถึงตรงสีชมพูเนี่ยค่ะ คือทำมาจากซากุระดอกซากุระค่ะ ปอนชัดๆแต่เป็นปลอม
เห็นแล้วยังกับปังปอนหมาที่บ้านเลยค่ะ เดี๋ยวป้าพาเดินต่อไปนะคะ
เดินมาถึงสุดถนนแล้วนะคะ ทางซ้ายมือเป็นร้านนี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเดินลงมา ที่นี่ คงเป็นเมืองไส้กรอกนะคะ เพราะไส้กรอกเต็มไปหมดเลย ค่ะ ก็ นั่ง รถบัสกันได้นะคะสำหรับเที่ยวนี่นะคะ เราเดินมาถึง ทางเข้าศาลเจ้าแล้วนะคะ อยู่ตรง ไฟเขียวไฟแดงพอดี โทษค่ะเมื่อกี้นิ้วบัง นี่ค่ะ เราเดินข้ามถนนแล้วนะคะ เดี๋ยว เราจะเดินเข้าไปค่ะ ตัวใหญ่มากนะคะหนู ข้ามสะพานนี้นะคะ ภาพนี้สวยงามนะคะ ป้าขอถ่ายรูปนิดนึง เดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ นี่นะคะศาลเจ้า เดี๋ยวป้าจะเข้าไปข้างในนะคะ เอ่อ ก่อนไปเดี๋ยวป้าแถมดอกซากุระตรงนี้หน่อย แต่เร็วไปนิดนึงนะคะ โทษที เห็นหรือยังคะ เดี๋ยวป้า นี่ค่ะ ตรงสะพาน ช่วงนี้ดอกซากุระร่วง เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวมาดูภาพที่ป้าชมถ่ายมาด้วยค่ะ ได้มาช่วงที่มีดอกซากุระบานเนี่ยโชคดีจริงๆเลยค่ะ ตอนที่มาเนี่ยคือตอนเย็นแล้วนะคะ ก็คนก็จะเริ่มน้อยลง ก็เลยแบบว่าถ่ายรูปได้ง่ายหน่อย
ค่ะ ตอนนี้ป้ากำลังพาขึ้นไป ที่ศาลเจ้าข้างบนนะคะ มาถึงทานข้าวแล้วนะคะ มีหอบเล็กน้อย เดี๋ยวป้าจะพาเข้าไป ตรงด้านนี้ ก็ใครเสี่ยงเซียมซีนะคะ ก็มาทางนี้ได้
นี่ค่ะ ขอโทษนะคะถ้าหายใจแรง ขึ้นมาเหนื่อยเหมือนกัน นี่ค่ะ มาดูภาพวิวจากมุมข้างบนเลยค่ะ ที่ศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ เป็นศาลเจ้าที่โชกุนคนแรก เป็นคนสร้างขึ้นนะคะ นี่เราอยู่ มองไปข้างล่างนะคะ ป้าเข้าไปไหว้แล้วนะคะ นี้ ถ้าใครจะเขียน อะไรไว้นะคะ ก็มาหยอด ห้าร้อยเยนนะคะ แล้วก็เขียน สิ่งที่ปรารถนา นะคะ ขอพร แล้วก็ มาแขวนไว้ ที่ตรงนี้นะคะ ผู้คนเข้ามาขอพรที่นี่ เป็น จำนวนมากนะคะ ต้องพูดเสียงเบาหน่อย เพราะว่า อยู่ในที่ที่เขา กำลัง อธิษฐานกันนะคะ ค่ะ ป้าชมก็ขอพรมั่งนะคะ แล้วก็ไปแขวนไว้ ได้เวลากลับแล้วค่ะ ช่วงกลับนี่เขาก็เริ่มเปิดไฟนะคะ เราก็จะเห็นภาพที่แบบว่ามีไฟด้วย ก็สวย ตอนนั้นสวยมาก แล้วก็ภาพของดอกซากุระยามพลบค่ำเนี่ย สวยจริงๆ โชคดีจังเลยที่ได้มานะคะ แล้วก็วันที่หกเนี่ยยังไม่จบนะคะ ยังมีอีกต่อ อี พี หน้าเลยค่ะ จะพาไปกินข้าวกันนะคะ ไว้ค่อยมาพบกันนะคะ พบกันต่อใน อี พี เก้า ค่ะ
พวกเราคือทูป้าวาไรตี้